ครับครับ กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องผูกคอตายกับหลวงพ่อสักเล็กน้อย อ้าวทำไมจะมาผูกคอตายอ๋อพ่อของลูกผูกคอตายไปเมื่อ26 ปีที่แล้ว ตอนที่แกขาดใจตายนะแกยิ้มแฉ่งยิ้มแย้มแจ่มใส อ้าวนี่ไม่สงสัยอะไรหรอกเพราะผ่านไปแล้วตั้ง26 ปี แต่มาสงสัยว่า ผ่านไปต้อง26 ปีเพิ่งมาเข้าฝัน มานั่งร่วมวงกินโต๊ะอาหารกับลูก สงสัยว่าปัจจุบันนี้นะท่านคงจะสบายหรือท่านจะลำบากแล้วจะมีทางช่วยเหลือท่านได้อย่างไรต่อไปหรือไม่ ขอรับ
ช่วยได้ทุกอย่างนะ
การฝันเห็นเนี่ยนะครับ
นั่นแสดงว่าเขาดีแล้ว
อ๋อ
เมื่อก่อนแกคงดีแต่ว่าคนนี้จิตไม่ยอมรับ
ครับ
เขาอาจจะมาเข้าฝันได้เข้าฝันไม่ได้ไม่เห็นใจไม่ดีพอ
อ๋ออ๋อ ครับครับ
เพราะว่าการจะเข้ามาเข้าฝันได้จิตตอนหลับต้องเข้าถึงอุปจารสมาธิก่อนและเป็นฌาน
อ๋อ แต่ที่แปลกใจคือว่าธรรมดาคนผูกคอตายมันต้องหน้าตายุ่ยยี่ยุ่ยยี่แต่นี่ยิ้มแฉ่งเลยฮะ
เวลาแกผูกคอตายแกไม่รู้ผูกคอตายเนี่ย
ตัวคนผูกไม่รู้ตัวงั้นเหรอครับ
ไม่รู้ตัว
อ๋อ
เข้าใจว่าการยังสนุกรื่นเริงอยู่ เยอะแบบนี้เยอะ
อย่างนี้หลวงพ่อผ่านมาเยอะนะ
เยอะแยะแล้ว
ครับครับขอให้การยิ้มจงเจริญ แล้วเขา
ที่สอนให้ยิ้มไม่ไงล่ะ
<laughs> ทุกคนได้ยิ้มหน่อยมิถุนาใครดูไม่ใครเละบ้าง <laughs> เดือนหน้าและคอยนิดหน่อย กราบเท้าที่หลวงพ่อจงรับอย่างสูง